And now, all of a sudden, <laughs> to <find> out <laughs> my family. What i What am I supposed to do with this? <laughs> you always know which path is know which is There's no need to doubt yourself. Thanks. I guess that's all I needed to hear. <laughs> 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 I have one last thing to take care of.

แกนงอกที่ยไป่ทำมีดแต่แรกวะโมพลังตื่นว่ะยิ่งแกนทีเดียวพลังตื่นเลยที่ยมันมตลจว่ะ This is curious. Nero. No. What form of power is this? What the hell? Me... This ends right here. Listen to me. I told you This is not your... my Dead weight. I won't let you kill each other. There are other ways of settling your differences. I'm putting a stop to this sibling rivalry. I <laughs> มึงเลือกแปลมั่วล้วมึงไปอ่านฉันกินซ้อนวิจ e วไม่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 ม่ไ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 ม่ม่ไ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 ่ไม่ไม่ไม่ไ่ไม่ไม่ม่ไม่ม่ไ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 มม่ไม่ไม่ กูจะสอนภาษาอังกฤษให้มึงเอาอะเออแล้วแต่พวกมึงเลยกูไม่สนแล้วกูขอนอนพักละเอาละครับศึกการสอนภาษาจีนได้เวลาเริ่มต้นคุณพ่อได้โปรดสอนภาษาอังกฤษกูด้วย

ไอ้ไอ้เจกับออะไรวะกูมสนัวกูแบบั้นกับถือกูอพ่อกูอยู่อันี้เอากูว่า เออดูแปลงร่างมันแปลงร่างเยี่ยมมอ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 อะไ ยูก็แพ้ฮะโอ้ยไม่ได้กินไม่ได้กินกูนกเราฮะยูแมนเ,เฮ้ยอีเจี้ยฮาแม่งพอ่อมึงเล่นกู ผมจะมาตูเจ้ขอให้มึงสอนมาสังอันิดเองฟูแค่ขอให้มึงสอนมาสังติดกูเองยากครับยากนั้นเลยเหรอยสอนมาสังติดยากขนาดนั้นเลยเหรอกูอฟูยัดมนฟูยัดยิงมาสองจีนโอ้ cảm Dìu Dìu Mạnh thứ góc biếng cơ dưới mình cũng ừ, có cho kênh อโอ้โหเชีดดึงมันไม่ได้เลยเชีย่ยตัวตั้งไงอาเอโดนจนได้พ่อนะพอ่อ ต้องการให้มึงสอนภาษาอังกฤษโอ้ลู้จากไอ้เฮ้ยฮะการสอนภาษาอังกฤษให้ลูกอะฮะฮะสออนภาาษษังกฤให้ฮะฮะฮะ Interesting. We're not here. Oh, brother. we uh, <laughs> oh. <diculum> <laughs> shy. <laughs> okay. You cut off your own son's arms. You're still lost. Enough, damn it! The underworld is taking over. We need to close it before it's too late. He's right. We need to close that portal. Okay. <hography Patt us." laughs> Hey, you lost, so you better do what he says. <laughs> I can still fight. But if those roots continue to spread through town, <laughs> it'll just interfere with our business. No, That's the smartest thing I've ever heard. <laughs> better hurry up. <laughs> we still got a special evidently. Wait! <laughs> Where are you going? Hey, boy, I'm you know. to the, the underworld. Itself. My my own own the the i the to the underworld. Hang on. If you can do that, you can't come back. How you know. how you are you? going to Someone's got to keep an eye on your hey. old you man. You can't just expect me to stay here while you Because you're here, we can go. We're trusting you. are Dante. We Niro, I know. Hey, pay Okay. Hey, hey, mm hey! -hmm. Take care, Nero. Adios. Adios. I won't lose next time. ถ้ามึงกลัวว่ามึงเรียนไม่รู้เรื่องอะ Hold on to that until then กูให้ดิชนเนลรี่เล่มนี้ไปไอ้เด็กแม่งทิ้งแค่ดิชเนลลี่ให้กูเนี่ยนะ เป็นไงบ้างภาษาอังกฤษอแบบ่าโอ้ยไม่รู้เรื่องเลยเออ้การช่วยบอกได้นะแต่ผมก็ไม่ค่อยเกี่ยงภาษาอังกฤษอะโอเคจัดการเี้ยนไี่ไม่ต้องคร่าต่อไปมึงหาดีมอนทห่อูดูจะไปกระทืปีศาจนะเราจะมีตังใช้กันมึงรู้ไหมว่าเงินแม่งหายยากชิบหายโอเค เออกูรู้ว่ามันมันหายากนี่คุ้นใจแต่ว่ามันก็มีทางลัดอยูนะทางลัดอะไรวะมึงเล่นเล่นบาคาร่าแล้วมึงไปขโมยสมบัติป้องมาแล้วเอาไปขายแบ่งเงินกันโอ้อูมีสมบัติที่ไหนแล้ว it's to okay cry. เออก็จริงเหรอพ่อมึงแม่งไปอยู่ไหนก็ไม่รู้พ่อมึงแม่งกลับมาแล้วมันกระชากฉันเออหูปาก You demon? think I'm a พ่อกูเป็นปีศาจใช่แล้วพ่อมึงเป็นปีศาจน้องเพิ่งรู้เหรอแต่ ไม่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 แต่พ่อมึงก็เป็นคนดีนะทิ้งดิกชันารีให้ด้วยรู้ว่าพ่อมึงหวังดีกับมึงกูรู้ว่าพ่อมึงหวังดีกับมึงแต่กูปะม่ทอะไรอยู่อะุณผ่านไปถัดเราพวกมึงเหรอคุณผ่านไปถัดเราพวกมหรมีคนเดียวแล้วไอ้ สวัสดีครับรับทางจันหรือเปล่าครับอืมับผมผมกำลังกลับบ้านตอนนี้รับงานไม่ได้อ๋อคุยกับจิลลี่ด้วยไม่ได้ไม่ไดู้้อะไระมั t เรื e อ Um, Sorry, I gotta call you later. Giờ cùng đi xưa thằng chết hay đó. Xưa nó bám. Ai? Nilo, anh nụm sùng thằng chết. Hey, mi khoáng hay. Got an arm. You good? It's a prototype, and this is the perfect place to test it. Look, you're gonna use it, and it's a work of art. Okay. Gotcha. And it ain't completely without you. Well, how sweet. I can mm, feel good. You'll get fixed as soon as we get back. Oh, no, I'm going devil's cry, huh? Oh, devil's cry.